ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่านาติยาอาัสติอาคติคตินาโหตนะิถ้าการโน้มไปไม่มีเนี่ยมาไปก็จะไม่มีอาคติคติยาอาัศติจุตูปป,ป,า,ปาโตนหโหติถ้าการมาการไปไม่มีการตายและการเกิดก็จะไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นนะไม่มีในระหว่าง,งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกนะเพราะนั้นหน้าที่เราก็คือทําอย่างเดียว อยู่กับกายของเราคือลมหายใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวอะไรก็ได้ถ้าโยมได้สมาธิอยู่กับสมาธินั้นไม่ไม่ต้องลดระดับมาเพราะการได้สมาธิขั้นใดขั้นหนึ่งนั้นถือว่าโยมมีกําลังในการภาวนามากแล้วใช่ไหมอ่าเป็นแต่เพียงว่ากําลังนั้นยังเป็นของปุถุชนอยู่ถ้าจะเป็นกําลังของอริยะบุคคลนั้นต้องเห็นการเกิดดับ ดังนั้นถ้าเราไม่เห็นการเกิดดับเนี่ยพระองค์จะเปรียบพวกเราเหมือนเป็นพ่อครูวที่ไม่ฉลาดทําอาหารให้พระราชามาหามาดก็ไม่สังเกตว่าพระราชากินอะไรมาหามาดกินอะไรแต่พ่อครูวที่ชาญนฉลาดทําอาหารให้พระราชาก็จะสังเกตว่าพระราชากินอันนี้มากอันนี้น้อยวันต่อไปก็ทําสิ่งที่พระราชาทานมากให้ก็จะได้รับรางวัลจากพระราชา นั่นคือการเปรียบเทียบว,ว่าบุคคลผู้ได้สมาธินั้นสังเกตเห็นการเกิดดับดังนั้นถ้าเขาสังเกตเห็นการเกิดดับเขาจะเป็นพ่อครัวผู้ฉลาดนะ,ะหรือจะอุปมายอย่างเปรียบเหมือนการยิงหุ่นฟางบุคคลต้องซ้อมยิงหุ่นฟางเรื่อยๆคือซ้อมเห็นการเกิดการดับในที่สุดเมื่อถึงเวลาสมควรเนี่ยจิตจะหลุดพ้นจากอสวะเพราะไม่ถึงมันด้วยอุปทานนะเป็นอย่างนี้